ไปออกมาดูทรงครับ แล้วเอาค่าน้ำมันให้หัวหน้าก่อนไม่ไกลครับห้าร้อยพอ นี่ ดูสภาพครับ ถอยยาวเลย ถอยยางถอยยาว โอ้ยไปกินข้าวเฮือนหมดแล้ว สิบเอ็ดโมงหนึ่งไหม สิบเอ็ดโมงหนึ่งไหม
ไหนที่พูด
กราบสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทาง ช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ มา วันนี้ก็มาอีกแล้วครับที่โรงเรียน ศรีอรุณวิทย์ ศรีละภูมินะฮะ วันนี้ผมก็มาเอา นี่เลยครับผม นี่ฮะหลังจากที่เราที่ผมนะฮะมาซื้อไว้ หลายวันแล้วครับ น่าจะวันสองวันนี่ฮะ จำไม่ได้แล้วครับ <laughs> เนี่ยมาเอา รถคันนี้เลยครับ นี่ วันนี้เอาหัวหน้าสอนมาด้วยจะมาขับกลับนะครับคันนี้ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะยืนทรงสวยไหม ขับออกจากข้างนอกนะครับ นะฮะ เป็นเครื่อง เอฟ ดี หก ครับ นะฮะรถบัสแปดเมตรนะครับแอร์ไฟฟ้า อ่ะไปสตาร์ทเลยครับนะติดปะ นะฮะเดี๋ยวเราจะมาจอดนะฮะ กลางๆโล่งๆเลย มาชมกันครับว่ามันจะสวยขนาดไหนนะฮะว่า อยู่ตรงนี้มันพื้นที่แคบหน่อยครับ นี่เลยครับ อยู่ราวๆแปดเมตรเก้าเมตรนะฮะตัวนี้ฮะ แอร์ก็มี กุญแจบ่มี เอากุญแจเพิ่นเอาไว้ใส่ เอากุญแจไม่มีเหรอ อ๋อเดี๋ยวโทรหาเพิ่นก่อน ได้มาแล้วครับกุญแจ โอ้โห แอร์แอร์ทำงานยัง โอ้วันนี้สวยกว่าเดิมครับ <laughs> พอดีแสงมันเข้าวันนี้
เดี๋ยวจะเปิดเพราะว่าบ่บ่แน่ใจว่าไหนตามตามบ่
นะฮะ ดูครับ มาเมื่อวานนี้ไม่สวยเท่าวันนี้วันนี้สวยครับ เมื่อวานนี้เพราะว่ามาค่ำหน่อยครับแสงมันน้อยวันนี้แสงเยอะเลยสีเลยสดหน่อยนะฮะ ฝั่งนี้สีไม่มีแตกนะครับฝั่งนี้นะแต่ข้างบนจะมีอ่า มัน มันไปโดนอะไรนะฮะตรงมุมนะนะ เป็นสีถลอกหน่อยนะฮะแต่ไม่ได้แตกนะครับแล้วก็มุมฝั่งนี้กระจกฝั่งนี้ฮะ เริ่มแล้วครับเริ่มปริแล้วมีน้ำเยิ้มออกมาเป็นสนิมนี่ครับนิดหน่อยครับ แต่สภาพนี่โอ้โห ก็โอเคนะครับสภาพนี้ไม่ค่อย อ่า ขี้เหร่ครับไม่ขี้เหร่ครับสภาพนี้เครื่องท้ายเป็นแหนบนะครับ อ่าเดี๋ยว บางที มีใครเพิ่งเข้ามาก็เดี๋ยวบอกรายละเอียดก่อนนะฮะอ่าเป็นเครื่องนิสสันนะฮะ นิสสันหกสูบร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าเครื่องเทอร์โบนะครับตัวนี้ นะฮะเป็นเครื่องเทอร์โบมากับตัวเครื่องเลยนะครับเป็นแอร์ไฟฟ้านะครับตัวนี้นะ แล้วก็ช่วงล่างเป็นของ Isuzu เอฟ บี อาร์ นะครับคัสซี อ่าตัวนี้เป็นของ ฮีโน่นะครับ เค เอ็ม นะฮะช่วงล่างนะ รถยาวก็ประมาณเนี่ยฮะประมาณแปดเมตรนะฮะแปดเมตร แปดเมตรเก้าเมตรประมาณนี้นะฮะ ไม่สูงมากครับ คันนี้นะ ผมว่าเอาไปทำห้องน้ำเอ้ยไม่ใช่ห้องน้ำไปทำอ่ารถบ้านนะฮะ ผมว่าดีเลยเป็นรถแอร์อย่างเงี้ยฮะ นี่ฮะ เป็นรถแอร์ได้เลย นี่ฮะ เดี๋ยวให้หัวหน้ามาขับเอาครับวันนี้ เอาเจ้าบปิดท้ายดิ เปิดไว้ยังซีโชว์เลยบ่ บ่ โอ้โหดูครับเสียงเทอร์โบ โอ้ย เสียงยังรถเกี่ยวเพราะว่าตัวนี้มันเป็นปั๊มปั๊มตูดแข่งนะครับเป็นปั๊มกำมะนานะครับตัวนี้ ถ้าเปิดแอร์แล้วมันจะโหลดนะครับตัวนี้ แปลว่ามันใช้งานหนักปุ๊บมันจะเร่งของมันเองแต่ว่าถ้าปั๊มแบบนี้นะ นะเบรกทิฟฟี่ครับชุดชุดเบรกทิฟฟี่ตัวนี้เป็นลมทิฟฟี่ครับไม่ใช่ลมดันนะฮะ ตัวนี้ ถือว่าสวยนะครับภายในอ่ะ ภายในบางที ยังไม่ บางทีคนเขาอาจจะมาดูคลิปนี้แล้วนะครับก็ลองลองเข้าไปดูคลิปก่อนๆได้ครับคลิป ก่อนๆนะฮะรถคันนี้นะ นะ มิรันตี นะฮะ มิรันตีนะครับ อันนี้เขา โรงเรียนเขาซื้อมาเลยยังไม่ได้ทำเป็นชื่อของโรงเรียนเลยนะฮะตัวนี้ เป็นเป็นชื่อของ เจ้าของเดิม ซื้อมาในราคาหกแสนกว่าบาทนะครับคันนี้นะซื้อมาเดิมทีใช้ปีละครั้งนะครับใช้อาจจะว่าครูไปประชุมหรือว่าไป ทำธุระต่างจังหวัด อย่างนี้ก็จะใช้พวกนี้ครับ ไปเอามาดูทรงครับ เอาเอาค่าน้ำมันให้หัวหน้าก่อนไม่ไกลครับห้าร้อยพอ ไม่ ดูสภาพครับ ถอยยาวเลย ถอยยางถอยยาว โอ้ยไปกินข้าวเฮือนหมดแล้ว สิบเอ็ดโมงหนึ่งไหม สิบเอ็ดโมงหนึ่งไหม นี่ฮะ ถอยยาวถอยยาวพวงมาลัยเบาดีครับผมมาลองแล้วแต่ไม่ได้ลองขับนะครับเมื่อวานนี้ นี่ โอ้ป้ายข้างหน้ามีโรงเรียนนะครับ โรงเรียนศรีอรุณวิทย์เสลภูมิ นี่ไฟเลี้ยวครับ อ้าวหน่อย นี่ฮะ ชอบเสียงเทอร์โบนี่มากเลย โอ้โหไม่มีควันเลยครับ โอ้โหเห็นไหมฮะเสียงเทอร์โบ กระจกข้างหลังมีแตกนะครับ คันนี้นะ อ่ะ วันนี้ก็มาเอารถนะครับ โอ้ โห ได้ยินแต่เสียง <laughs> ไปครับผม เดี๋ยวมีคันไหนนะ อยู่นี่ผมซื้อซื้อแกหลายคันแล้วนะฮะคันนี้ เดี๋ยวผมเข้าไปหาผอ.นะครับเพราะว่ามาจ่ายตังค์แล้วครับจ่ายตังค์เอาชุดโอนชุดอะไรเรียบร้อยแล้ว นี่คันต่อไป เดี๋ยวจะมา จีบเอาคันนี้ครับคันนี้ เดี๋ยวคอยชมครับรถชั้นครึ่งครับคันนี้นะ ไป คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ใครหาก็รถแอร์อยู่นะครับทำรถบ้านรถอะไรก็ลองเข้ามาดูนะครับ คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ